พี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้
เอา เนี่ยต้องแข็งเลยนะงาน
ปลาเข็งคักคักคัก สองหลังซื้ออันทดลองนี่ครับลองมาเบิ่ง
หลัง ในการอยู่เลยนะ
ทาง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 
เออ
ไอ้ตัวมันบ่มีงูมากินปลาน้ำ
แม่น
หมูยาวทีมครับพี่น้อง ก็ได้อยู่นะ ได้ผมไปต้องมองมองนำ ใส่ก็ใส่อันมองสาธารณะนะครับว่าใส่ก็สาเจ้าของหน้าเจ้าของอยู่ไปเสียหน้าผู้อื่นเด้อย่าจับเจ้าเด้ ปลาขี้เดือดนะ
พอแล้วแนวกินเที่ยงเลยนะ
อืมให้ก็ซื้อเขาครับพี่น้องหนึ่งเขา เอาไปมุกเอาไปอ้อครับ มันฮ้อนนะครับพี่น้องกิน ทงไห้ทงหน้านะครับบรรยากาศ
นี่นี่บ้านเจ้าเอิ้นปลายังปลามัดวะนี่
ปลาไอ้ปลามัดเลย
แม่นบอก
แมน
มันกินได้บ่ล่ะ
กินได้เนาะ
เออ
ถ้าแขวกินว่าได้
คักๆเนาะอืมอืม
พี่น้อง
นึกว่าสิ